สวัสดีครับอีสานโมเจ้าครับเจ้าสิไปเสื้อยาววะทียยอย่อห่ยังหญ่แก้ไอ้อบทอ่บทอ้องบ่ท้องไอ้ที่ตาเสียล้ายเสียดอนนั่นบ่บ่ต้องเลยบ่ต้องไปเดี๋ยวอีสานโมเจ้าสิพาไปแค่ยาแก้แก้ไอ้ซื้อเป็นยาสามัญประจำส่วนก็ว่าได้นี่มา สวนบ้านเจ้ากับมี่คอยกับลูกว่าบ้านเจ้ามีสวนนี่เบิ้งสวนอย่าแก้ไอบอต้องไปซื้อให้มันเปืองตังค์เนาะยี่สิบาทสามสิบบาทกับถือว่าแพงสมมือเนี่ยเศรษฐกิจจังสนะี่เนาะมามามาอีสานมานเจ้าสิบนี่แหละอย่าแก้ไอเขานี่ไง ไอออนโตนอยู่นี่ไงยาแก้ไอเรานี่ละพี่น้องยาแก้ไอแบบแปบ๊บเดียวหายไม่ต้องพึ่งดอกยาเปลืองตังเบิ้งเด้อสิตัดเอายาแก้ไอให้เบิง้งพี่น้องเบิ้งดีๆ นี่ได้แล้วครับยาแก้ไอเขาบ,บ่ต้องไปร้านยาเด้อย่งางเขาสวนกล้วยโหลดายดีหายนะพี่น้องหายอันนี้หายแก้ไอพวกไอคลอกไอแคกไอไอทุกไออ่ะรวมถึงไอเลิบยูพ้อมเดี๋ยวต่อจากนี้เบิ่งวิธีเหตวิธีทําวิธีกินนะพี่น้องหายได้ในประมาณครึ่งชงั่วโมงไอน,นี่เงียบปิด ันเปาาสากนี่ครับยาแก้เไอ,อเขาเขาเสียเอากล้วยอ่อนลูกอ่อนที่เลียมมันบทันได้ลบด้อพี่น้องเลียมมันเนี่ยเลียมกล้วยเนี่ยแบบให้มันอ่อนๆ้อนนะพี่น้องคือเลียมตัวนี้มันต้องต้อง,ต,องต้องมีนะต้องมีบทันได้หายไปเนาะเขาก็เสียลูกประมาณนี้เนาะที่นี่เขาก็เขาหั่นพี่น้องหั่นเป็นแว่นน้อย ถึงเปลือกถึงทุกอันเลยเด้อถึงเปลือกถึงอันนี้มันถึงนวลมันนี่เขาก็สีได้แบบนี้เลยพี่น้องนี่นี่แหละเขาฟานเป็นเปียงเป็นเปียงยังสิเนาะที่นี่เขาก็นี้เกลือ นี่เกลือแล้วพี่น้องเกลือเกียบ้านเขาอ่ะที่นี่จ้ำกินรดนี่จ้ำกินเลยเนี่ยซ้ำจ้าเสียคุกจ้ำเกลือแล้วก็กินสิกินให้เบ่งนี่จำ้ำเราต้องไปจ้ำลายมันสิเข็มนี่แหละยากแก้ไอเขาพี่น้องแล้วก็กินเท่านี้กุ้ยกับเกลือเท่านี้เอง ออกฟาดออกเข็มสรุปว่าแซ่บเขากินจากชิ้นแรกสองชิ้นแรกนี่ไอนี่ก็หยุดแล้วพี่น้องถ้าร้อยอีกสามสิบนาทีนี่เงียบจิบอันนี้หลีเลยเนี่ยพี่น้องเป็นภูมิปัญญาบ้านเขาเองเนาะกินซ้ำเนี่ยสองเปียงไอนี่เงียบแล้วถ้าร้อกินกินจากน่วยหนึ่งน่วยประมาณ น่วยประมาณเนี่ยพี่น้องเนาะน่อยประมาณนี่กินจากเครื่องลูกเท่านั้นแหละเงียบเงียบไออยู่ไปได้แล้วไปแล้วไอเหลือแต่ไอเลิบอยู่ไงบ่พี่น้องอย่าแก้ไอไปจําส่วนไปจําบ้าน <c oughs> อันนี้แน่นอนอันนี้อิริบอ่เสือร้องร้องสมุนไพรบ้านเฮามันร้องได้บอเสียหายเลยพี่น้องเนาะ อย่าไปซื้ออย่าแก้องแก้ไอาตาเสือร้ายเสือดอนนี่ย่างนั่นป่ต้องเอาตากล้วยเขียวเนี่ยกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่มันสุดยอดเห็นบ่นครับสมุนไพรบ้านเฮาจึงใดกับมีรักษาโรคยังกับมีเนาะขอแค่ค้นว่าขอแค่ศึกษาเท่านั้นรู้เบิด ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับอีสานบ่เจ้าโดยที่อีสานบ่เจ้ากับสิพยายามหาสิ่งดีๆมีประโยชน์แบบ basic basic เบสิกเบสิโอ้ยสั่งเหล่าเปลี่ยนเนาะเบิ่งแล้วอย่าลืมแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมไปบอกคนอื่นเด้ออย่าลืมเฮ็ดน้ำเฮ็ดตามพี่น้องมันได้ผลอีหลีแหละแค่ยาแก้ไอซื้อเนาะ แน่นอนอันนี้แน่นอนขอบคุณที่บบถิ่มบบปะกันเนะพี่น้องเนาะขอบคุณด้วยใจอีหลีพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ